สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนนะคะในเรื่องของการพูดโฆษณาสินค้าและบริการนะคะสำหรับการพูดโฆษณาสินค้าและบริการ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการได้ฟังโฆษณาจากโทรทัศน์นะคะ หรือว่าป้ายต่างๆนะคะที่เราได้พบเจอนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือว่าซับซ้อนเกินไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความรู้จักก่อนนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการโฆษณาค่ะ หรือว่าวัตถุประสงค์ของการพูดโฆษณาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสิ่งแรกเลยนะคะ เรามีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อแนะนำสินค้าและบริการค่ะ แนะนำสินค้าและบริการนะคะ ให้แก่กลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือลูกค้านั่นเองค่ะ ให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้รู้จักกับสินค้าของเรานะคะ ได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ว่าสินค้าและบริการของเรานะคะ มีคุณภาพอย่างไร มีกระบวนการผลิตอย่างไรนะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็ได้รู้จักสินค้าของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราพูดโฆษณาเพื่ออะไรอีกนะคะ เพื่อแนะนำหรือว่าเพื่อนำเสนอข้อมูลของผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้บริโภคค่ะ ข้อมูลนะคะที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ คุณสมบัติเด่นนะคะ หรือว่าความสำคัญของสินค้าและบริการนั้นๆว่ามีประโยชน์อย่างไร มีคุณสมบัติเด่นอย่างไรนะคะ หรือมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของสินค้าเรานะคะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคในการเลือกใช้ค่ะ ง่ายๆแม้กระทั่งเก้าอี้นะคะ เด็กๆยกตัวอย่างนะคะ เก้าอี้เนี่ยก็จะผลิตจากวัสดุคนละประเภทกัน ผู้บริโภคบางท่านชื่นชอบเก้าอี้ที่ผลิตมาจากไม้อ่าแล้วก็จะต้องมีเลือกอีกว่าไม้ชนิดนั้นจะต้องเป็นไม้ประเภทใดใช่ไหมคะอ่าบางคนอาจจะชอบไม้โอ๊กบางคนอาจจะชอบไม้สักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งคุณสมบัติของสินค้าชนิดนั้นๆก็จะทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ผลิตที่จะทราบด้วยว่าอ๋อจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยชอบสินค้าประเภทอะไรนะประเภทไม้ชนิดไหนนะคะที่ลูกค้าจะชื่นชอบเป็นพิเศษเราก็อาจจะไปพัฒนาต่อยอดสินค้าของเราต่อได้ วัตถุประสงค์ต่อไปนะคะ ข้อที่สามก็คือเพื่อทำให้สินค้าและบริการของเรามีจุดเด่นนั่นเองค่ะ สินค้าที่ขายได้นะคะ เด็กๆจดจำไว้เลยว่าสินค้าที่ขายได้ต้องเป็นสินค้าที่มีจุดเด่นแล้วจดจำได้ง่าย เห็นปุ๊บตอบได้เลยว่าคืออะไรนะคะ ชื่อว่าอะไร แล้วเขาขายอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ที่เป็นวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับกลุ่มเป้าหมายค่ะกลุ่มเป้าหมายจะรู้สึกว่า ตัดสินใจง่ายขึ้น อ่า เรามีการโน้มน้าวใจให้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจในสินค้าเราด้วยการใช้ภาษาหรือว่าจิตจิตวิทยาในการขายนะคะ หรือว่าภาพลักษณ์ของสินค้าของเรานะคะ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กลุ่มเป้าหมายของเรา อ่ะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า อ่ะ ของเรานี่แหละ เพราะคุณสมบัตินี่ครบถ้วนเลย แล้วก็มีจุดเด่นที่เขาชื่นชอบพอดีนะคะ และวัตถุประสงค์ข้อต่อไปคือเราต้องสร้างการยอมรับและความน่าเชื่อถือให้แก่ผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นๆนะคะ การยอมรับยังไง แน่นอนว่าสินค้าของเราต้องมาจากหน่วยงานโรงงานที่ได้มาตรฐาน มีความน่าเชื่อถือ ได้รับ ได้รับโล่ ได้รับเกียรติบัตร ได้รับตรา ได้รับสัญลักษณ์บางอย่างที่ทำให้มันดูน่าเชื่อถือ หรือเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ เราก็จะเห็นว่า สินค้านั้นๆนะคะ มักจะใช้ดาราที่มีชื่อเสียงในการเป็นยังไงคะ เอามาโฆษณาสินค้า เพราะว่าเราให้การยอมรับดาราที่มีชื่อเสียงเหล่านั้น พอเมื่อดาราเนี่ยเขามารับงานโฆษณาเราก็จะรู้สึกว่าอะไรคะ ซื้อตามดารา ซื้อเอ่อเพราะว่าดาราใช้แสดงว่ามันต้องใช้ดี ประมาณนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า เราชื่นชอบดาราคนนี้เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งนี้ดูมีความน่าเชื่อถือและเราให้ความเชื่อถือในในตัวดารา แล้วก็นำมาสู่ตัวของผลิตภัณฑ์ด้วย ก็จะมี ผู้บริโภคหลายๆกลุ่มอะค่ะที่เชื่อในหลายๆแบบ บางกลุ่มก็จะเชื่อในคุณภาพโดยตรง บางกลุ่มก็เชื่อใน หลายๆองค์ประกอบรวมกันเนาะ คราวนี้เรามาดูที่หลักการพูดกัน แล้วเราจะพูดโฆษณายังไงดีนะ เราก็เคยเห็นแต่คนอื่นพูดใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ถ้าเป็นตัวเราต้องพูดบ้างเนี่ย เราจะพูดโฆษณาอย่างไรดี อ่า หลักในการพูดโฆษณาสินค้าและบริการค่ะ อย่างแรกเลย เราจะต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราต้องการจะนำเสนอค่ะ ว่าสินค้าและบริการนั้นเนี่ย เป็นยังไง อ่า สินค้าที่เราสนใจที่เด็กๆต้องการอยากจะนำเสนอนะคะ อันนี้ครูจะเข้าสู่เรื่องของการพูดโฆษณาละ ถ้าเกิดเด็กๆจะต้องพูดโฆษณา อย่างแรกเด็กๆจะต้องหาเกี่ยวกับสินค้านั้นก่อนว่าเด็กๆอยากจะเลือกสินค้าประเภทไหน หนึ่ง สินค้านั้นขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปหรือเปล่า อ่า แชมพู อ่า ยาสีฟัน ขนม เก้าอี้รองเท้า มีขายอยู่ทั่วไปไหม หรืออย่างที่สองคือเด็กๆอยากจะสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองเลย อยากจะมีผลิตภัณฑ์เป็นชื่อของตัวเอง เป็นแบรนด์ของตัวเอง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้เลือกก่อนว่าอยากอยากได้สินค้าแบบไหน แบบที่มีอยู่แล้ว หรือว่าแบบที่สร้างสรรค์ขึ้นเองนะคะ เมื่อได้แล้ว สมมุติว่านักเรียนเลือกสินค้าที่มีอยู่ตามท้องตลาด ก็คือยาสีฟันละกัน ยาสีฟันเนาะ ลำดับต่อมาเราก็จะต้องมาดูค่ะว่า แล้วสินค้านั้นคืออะไรอ่ะได้ละยาสีฟัน มีบริการหรือมีลักษณะยังไงอ่าสินค้าของครูก็จะเป็น ลักษณะก็จะเป็นอ่า เป็นแท่งที่ไม่ไม่ไม่ได้ยาวมากอ่ะกลางๆเล็กๆหน่อยเหมาะกับการพกพาลักษณะสินค้าของครูก็จะเป็นขายในกลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับการพกพา หรืออาจจะทำเป็นสองโซสองส่วนก็ได้เหมาะการพกพาแล้วก็เหมาะกับใช้ในบ้านเรือนปกติทั่วไปอ่ะก็อาจจะทำเป็นหลายขนาด กระบวนการผลิตของครูมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ผ่านเครื่องอุปกรณ์ที่ เฉพาะเจาะจงสำหรับการทำผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ เราจะใช้สินค้ายังไงอ่ะครูก็จะต้องมีการเขียนไว้ให้ที่กล่องถูกต้องไหมคะอ่ะวิธีใช้ใช้เพื่อทำความสะอาดฟันนะคะเพื่อให้ฟันสะอาดขาวใสเป็นธรรมชาติแล้วก็ลมหายใจสดชื่นอ่ะครูก็เขียนไป จุดเด่นของครูอ่ะจุดเด่นสินค้าของครูอาจจะเป็น เอ่อเป็นยาสีฟันสูตรมิ้นท์เมื่อเราแปรงสีฟันแล้วเมื่อเราแปรงแล้วเอ่อทำให้ฟันเราสะอาดขาวแล้วทำความสะอาดฟันเราได้ดีมากเลยจุดเด่นก็คือ กลิ่น ความสะอาด แล้วก็ อะไรคะ ราคาอ่า เอาเอาเอาสินค้าก่อนเนาะกลิ่นความสะอาด ได้ไหมได้อยู่เนาะสินค้ามีจุดเด่นนะคะมีกลิ่นมีความสะอาดหลักๆยาสีฟันเขาก็ต้องการอย่างนี้อยู่ละอ่า ลมหายใจสดชื่นอ่า ต่อไปความคุ้มค่าของราคาแน่นอนว่าราคา ยาสีฟันที่ผลิตออกมาก็จะต้องมีความเหมาะสมกับคุณภาพนะคะแล้วก็ราคาด้วย ประมาณนี้อ่ะมาดูหลักการพูดโฆษณา ข้อต่อไปนะคะข้อแรกคือต้องเลือกก่อนว่าจะเอาสินค้าตามท้องตลาดหรือสินค้าที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเองอย่างที่สองให้เด็กๆลำดับความคิดในการพูดให้ชัดเจนนะคะเอาข้อมูลที่เด็กๆไปหามาหรือว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มาเขียนมาเขียนก่อนว่าเราจะพูดอะไรบ้าง เพราะอันนี้เราพูดโฆษณาเนาะเราจะพูดอะไรบ้างลำดับความคิดในการพูดให้ชัดเจนค่ะเราจะไม่พูดอยู่ๆก็พูดราคาแล้วกลับมาพูด ส่วนประกอบแล้วก็วนกลับไปพูดคำขวัญแล้วก็กลับมาพูดเรื่องปริมาณ ว่า สินค้าชิ้นนี้มีหนักเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เราจะไม่พูดสลับกัน เราจะต้องเรียบเรียงไปนะคะ เรียบเรียงไปเลยว่าเราจะเริ่มจากอะไร เช่นเริ่มจากหนึ่งแน่นอนชื่อสินค้าต้องมาละ ชื่อสินค้าอ่าหนึ่งเราต้องเรียบเรียงเลยนะ เราจะต้องพูดตั้งแต่ชื่อสินค้าก่อนนะคะ ชื่อสินค้าของเราชื่ออะไร สินค้าของเราต้องตั้งชื่อให้อ่านง่ายและเป็นเอกลักษณ์ อ่าอันนี้ก็คือโอโมใช่ไหมคะโอโมอ่ะเหมือนขาวสะอาดแบบขาวโอโม่เลย อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้คนจดจำสินค้าชนิดเนี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามาเลียนแบบกับภาษาและความหมายที่มันใกล้เคียงกันด้วยนะคะ ลำดับที่หนึ่งชื่อสินค้าไปแล้ว ต่อไป เราจะต้องมีการพาดหัวโฆษณา แน่นอนว่า ชื่อสินค้าของเรานะคะ พาดหัวโฆษณานี่จะทำให้คนแบบจำแม่นมากเลยนะคะเด็กๆ เราจะต้องหาจุดเด่นของคำของเราให้ได้ คำที่เราใช้อาจจะเป็นข้อความ เป็นประโยคก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นวลีสั้นๆก็ได้นะคะ แต่ต้องกระชับเข้าใจง่ายกระทัดรัดเลยนะคะ แล้วผู้บริโภคเห็นแล้วน่าสนใจ อืม เหมือนอันเนี้ยเป็นข้าวไทยพันธุ์ดีการันตีระดับโลก ข้าวแสนดี เห็นไหม ข้าวแสนดีนะคะ แล้วเขาก็เอามาตั้งเป็น อันนี้ข้าวอะไรเอ่ย ข้าวไทยตาพันดีเนาะ โอเค ขอโทษ ขอโทษ เห็นมันมีคำว่าดีอยู่ อ่ะ เอ่อ อันนี้เป็นพันดีนะคะ เขาก็เอาชื่อของตัวเองมาตั้งเลย เป็นข้าวไทยพันดี การันตีระดับโลก อ่า เห็นไหม พาดหัวแล้วใส่ชื่อ ชื่อสินค้าของตัวเองไปด้วยอะค่ะ มันจะทำให้คนจำได้ด้วย แล้วก็รู้จักสินค้าเราได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ก็รู้เลยว่า อ๋อ ข้าวของไทยนี่แบบ คิดดูสิ การันตีระดับโลกเลยนะ คิดดูว่าจะต้องมีคุณภาพแบบดีขนาดไหนใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ได้ชื่อสินค้าแล้วต้องมีพาดหัวแล้ว ตามมาด้วยคำขวัญโฆษณาค่ะ แน่นอนว่าคำขวัญโฆษณาของเราจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้คนจดจำไปได้อีกนานเลยนะคะ คำขวัญโฆษณาวิธีการตั้งเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเป็นแค่ข้อความสั้นๆค่ะ แต่สามารถรวบรวมเอาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราอะค่ะ มาอยู่ในคำขวัญได้ ฟังแล้วสะดุดตา แล้วทำยังไงให้มันแบบสะดุดตาสะดุดหูล่ะ หนึ่ง ควรจะมีคำสัมผัสหรือว่าคำคล้องจองค่ะ หรือว่าเล่นคำซ้ำก็ได้ อ่า เล่นคำซ้ำ เล่นคำสัมผัส เล่นคำคล้องจอง เช่น อ่า อะไรดีที่เราเคยได้ยินกัน ยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ใจ หรือว่าครูจำผิด <laughs> เออประมาณนี้อ่ะคราวนี้เราลองมาดูกันโป๊ยเซียนนะคะ เป็นยาดมจากโป๊ยเซียน โอ้โหอันนี้นี่ใครไม่เคยฟังนี่ไม่ใช่ละ ทุกคนต้องได้ยิน เคยได้ยินได้ฟังแน่นอน ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน เห็นไหม เขาใส่จุดเด่นว่า ยาดมของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งดมและทาเลยในหลอดเดียว โอ้ two in one มาก แล้วเขาก็ใส่ชื่อสินค้าของเขาไปด้วย เห็นไหมคะ มันจะทำให้คำขวัญของเราเนี่ยน่าจดจำขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่คำขวัญน่าจดจำ คำขวัญของเราโดดเด่น เป็นจุดเด่น แล้วคนก็จะจำจำสินค้าเราได้ด้วยนะคะ สำคัญที่สุดเลยคือสินค้าของเราต้องมีนะคะ ต้องมีคำขวัญโฆษณา แล้วมันจะเพิ่มเพิ่มการจดจำของคนไปได้อีกยาวนานมาก ต่อไปมาหัวข้อที่สี่นะคะ ที่เด็กๆจะต้องมีนะคะ ในในเรื่องของการลำดับความคิดในการพูดนะคะ เราจะต้องเริ่มพูดจากชื่อสินค้า การพาดหัวโฆษณา ตามด้วยคำขวัญนะคะ แล้วตามด้วยข้อความโฆษณาที่เป็นรายละเอียดค่ะ ข้อความโฆษณาที่เป็นรายละเอียดของสินค้านะคะ นักเรียนก็จะต้องพูดว่า สินค้าชนิดนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นบริการมีบริการเพิ่มเติมในเรื่องใดบ้างนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินค้าอย่างเดียวนะคะ เป็นบริการเช่นที่พัก สายการบิน ร้านอาหารนะคะ ก็เป็นบริการได้เหมือนกันนะคะ หรือว่า สปา นวดนะคะ อันนี้คือไม่ได้เน้นเฉพาะตัวสินค้านะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อความโฆษณาของเด็กๆก็จะให้ต้องให้รายละเอียดว่าถ้าเป็นบริการบริการของเรา มีอะไรบ้าง บริการอาหารบนเครื่องฟรีนะคะ อาหารอาหารว่างบนเครื่องฟรีพร้อมน้ำดื่ม บริการ ดูหนังให้ให้ ผู้โดยสารสามารถดูดูหนังจากหน้าจอได้นะคะ มีให้ดูทุกเรื่องเลยนะคะ เหมือนใน Netflix เลยอะไรประมาณนี้ หรือว่า บริการเพิ่มเติมของสปาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นไปนวดผ่อนคลายเสร็จแล้ว อาจจะมีบริการในส่วนของโซนเครื่องดื่มร้อนอ่ะเพื่อทานให้ผ่อนคลายเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือตัวอย่างที่ครูให้มาก็คือข้อความโฆษณาที่เป็นส่วนของการให้รายละเอียดสินค้านะคะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าว่ามีสรรพคุณอย่างไร นะคะ แต่ทางที่ดีควรจะต้องมีราคาด้วย มีวิธีการใช้ด้วยนะคะ หรือว่าบอกกระบวนการผลิตด้วย และก็สถานที่จำหน่าย หรือว่าสถานที่ที่ ผู้ใช้บริการหรือว่าผู้ซื้อเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยจะสามารถซื้อได้นะคะ นี่ก็จะเป็นการลำดับความคิดในการพูดโฆษณา อ่ะแล้วก็เวลาเด็กๆพูดอะค่ะแน่นอนว่าจะต้องใช้ถ้อยคำหรือว่าภาษานะคะให้ชัดเจนพูดให้ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะคะควรมีสื่ออุปกรณ์ประกอบการพูดด้วยนะคะจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองว่าอ๋อสินค้าของเราหน้าตาเป็นยังไงนะคะ รูปร่างเป็นยังไงนะคะสีอะไร อ่าคือ อะไรก็ได้ที่มีอุปกรณ์นะคะมันจะทำให้คนเนี่ยเพราะว่าบางบางอย่างถ้าเรายิ่งเป็นสินค้าที่เด็กๆสร้างสรรค์ขึ้นมาเองอะค่ะเพื่อนๆจะนึกภาพไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆควรจะต้องมีสื่อหรืออุปกรณ์ประกอบนะคะและสุดท้ายคือการพูดออกเสียงค่ะเวลาเราเราพูดแนะนำสินค้าค่ะแน่นอนว่าคนเขาก็จะตั้งใจฟังอยู่ละเขาก็ก็จะให้ความสนใจกับสินค้าของเราดังนั้นการใช้น้ำเสียงเนี่ยก็ควรจะต้องเหมาะสมกับสินค้านั้นๆด้วยรู้ว่าจังหวะไหนควรจะเน้นจังหวะไหนควรจะค่อยๆท่อเสียงไปนะคะแล้วก็ใช้รอเรือลอลิงให้ชัดเจนนะคะ อ่าเช่น อะไรดี อ่ะส่วนอ่าโฆษณา พาดหัวโฆษณาเตารีดเนาะเรียบรวดเร็วเนียนเหมือนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยพลังไอน้ำที่ชุ่มแต่ไม่ช้ำอ่าคือเราจะต้องเหมือนรู้จักการใช้พลังเสียงในแต่ละแบบให้ให้น่าสนใจอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแน่นอนว่าเรา เรามี ทักษะในการถ่ายทอดกันคนละแบบนะคะเพราะฉะนั้นก็ดึงความเป็นตัวเองออกมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบลงแล้วสำหรับการพูดโฆษณานะคะเดี๋ยวครูจะทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงว่า จุดเด่นของการพูดโฆษณาสินค้าและบริการนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเสริมแทรกเข้าไปให้อีกเล็กน้อยก็คือพูดอย่างไรให้ขายได้นะคะ แน่นอนว่าต้องนำเสนอข้อดีค่ะเด็กๆต้องนำเสนอข้อดีและประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับค่ะหลังจากที่ผู้ผู้บริโภคนะคะใช้สินค้าหรือบริการนั้นค่ะ ต่อมาคือต้องนำเสนอภาพลักษณ์ของสินค้าและบริการของเราค่ะเพื่อสร้างความพึงพอใจหรือว่าทำให้ผู้บริโภคสนใจสินค้าของเราให้ได้นะคะ ลำดับต่อมาคืออาจจะต้องนำบุคคลที่ได้รับความนิยมมาเป็นแบบโฆษณาค่ะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีแรงจูงใจในการใช้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้พูดโฆษณาสินค้าและบริการนั่นเอง ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพูดโฆษณาสินค้าและบริการนะคะสำคัญที่สุดของการพูดโฆษณาก็คือการ ผู้ใช้คำพูดดึงดูดผู้ใช้บริการหรือว่าผู้ฟังหรือผู้ซื้อนะคะใช้ภาษาให้น่าสนใจค่ะและโน้มน้าวใจทำให้ผู้บริโภคอยากจะใช้ตามหรือว่าอยากจะซื้อตามนะคะที่สำคัญคือทุกคำพูดของเราต้องมีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะและพบกับบทเรียนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ